สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับท่านลูกค้าทุกท่านทราบได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
วันนี้เอาแบบกันเองแล้วกันนะครับก็ที่จริงแล้วเนี่ยเพิ่งจะมีงานใหญ่ไปวันที่หนึ่งธันวา นะครับไม่ทราบว่า มีท่านใดไปร่วมสัมมนาที่ตลาดหลักทรัพย์บ้างไหมครับอาจจะมีสองสามท่านข้างหน้าใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นงานที่ พยายามจะรวมทั้งเรื่องของการตลาดกับฝ่ายวิเคราะห์เข้ามาด้วยกันนะครับเพิ่งเจอกันไปสามสัปดาห์เองนะครับอันนี้ก็มาคงเป็นการสัมมนาครั้งสุดท้ายละวันนี้เนี่ยจะเห็นบรรยากาศก็จะเป็น เดี๋ยวเข้าใจว่าคงมีงานปีใหม่ต่อก็เป็นการ ขอบคุณท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักกันเนี่ยขอแนะนำตัวนิดนึงเพราะว่า คงต้องเจอกันมาอีกหลายปีถ้าผมไม่ออกไปก่อน หรือว่าท่านไปเล่นหุ้นที่อื่นก่อนนะครับก็คือผมชื่อรักพงศ์นะครับเป็นนักวิเคราะห์ที่ kgi เนี่ยตอนนี้ก็อยู่มาสิบปีแล้ว นะครับ ไม่รู้หน้าเหมือนอยู่มากี่ปี
อยู่สิบปีนี่หลังหรือก่อนคุณพี่ชายคะ พี่ชายเลิศสุภกิจ
เอ่อ ก็ถือว่าถือว่าคุณวิชัยเป็นหัวหน้าผมครับ
อ๋อเหรอ
ก็คือทำงานมาด้วยกันตลอด ผมเข้ามาที่นี่เนี่ยเดือนมกราปี สี่หก
อืม
นะฮะก็ ตอนนั้นเพิ่งจบโทก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณวิชัยเนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยง นะครับก็อยู่กับแกมาประมาณได้ผมเข้าใจว่าน่าจะมาสักห้าปีหรือสี่ปีแล้วแกก็ออกไปอยู่ที่อื่น
โอ้แต่แกโอเคนะแกไปอยู่ทางราช
นะครับ อันนี้ก็ ทำหน้าที่ให้บริการทั้ง retail อะไรสถาบันนะครับทีนี้ผมจัดสัมมนารายเดือนมา เจ็ดแปด ครั้งละอันนี้ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ทีนี้ คงต้องมาคุยกันว่าตลาดหุ้นเนี่ยเดือนมกราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับท่านผู้ร่วมสัมมนาที่ยังไม่อาจจะไม่คุ้นกับการจัดของฝ่ายที่เราเรียกว่าฝ่าย พี พี เอ็ม เนี่ยที่เรียก Professional Product Management เนี่ยนะครับจุดหลักของการสัมมนาแบบนี้ก็คือว่า เราจะจัดทุกๆวันเสาร์สุดท้ายของเดือน นะครับแล้วก็เราจะคุยกันในเรื่องที่ ไม่ยาวเกินไป คือจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ย สมัย สามสี่ ปี ห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก่อนวิกฤตก่อนปฏิวัติอะไรสมัยนั้นเนี่ย เวลาโบรกเกอร์จัดสัมมนาทีนึงเนี่ยจัดซะใหญ่โตเลยไปจัดตาม ตลาดหลักทรัพย์บ้างไปจัดตามโรงแรมบ้างแล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วก็สถานการณ์ของลูกค้า ปรากฏว่าคุยกันทีหนึ่งเนี่ยปีนึงเจอกันสองครั้งนะครับเจอกันอีกทีนึงลืมหมดละ ติดอะไรบ้างเชียร์อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จัดใหญ่มากก็มาคุยกันสบายๆคือผมผมไปเคยพูดหมดแล้วแหละจะใหญ่จะเล็กนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือจัดแบบเล็กๆหน่อยแล้วก็คุยกันเป็นรายเดือนเพื่อดูว่า ตลาดเป็นยังไงหุ้นเด่นเป็นยังไงว่าเราที่เดือนเก่าเราแนะนำอะไรไปวันที่หนึ่งธันวาแนะนำอะไรไปบ้างแล้วตอนนี้เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือ เกริ่นให้คร่าวๆสำหรับท่านท่านที่ยังไม่เคยมามาสัมมนาในอันนี้ไม่ทราบทำให้มันไม่มี ให้มันติดไฟข้างหน้าได้ไหมครับ เหมือนกับจะเห็นไม่ชัดหรือเปล่าหรือว่าโอเค ไม่ชัดใช่ไหม
เอาไปไว้ด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวครับ
ครับ
โอเคปิดไฟข้างหน้า
ต้องลองเสี่ยงปิด
ยังไม่ได้ถ้าปิดแล้วไม่ไม่ work ก็เปิดใหม่ฮะ โอเค โอเคครับ เอามาเริ่มของ Set Index ก่อนแล้วกันนะครับ ผมผมจะพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าท่านใดมีคำถามอะไรเนี่ย ก็ถือว่ากันเองนะครับ ก็แลกเปลี่ยนคุยกันได้เลย เพราะว่า แต่ละท่านเนี่ยก็ สไตล์การเล่นหุ้นก็ไม่เหมือนกัน ผมเองก็ไม่ทราบ แล้วคราวนี้เหมือนกับว่าผมจะไม่ค่อยคุ้นหน้าหลายท่าน ยกเว้นสามท่านข้างหน้านะครับ ก็เลยอาจจะเรียกว่ามีคำถามอะไรก็ก็ถามได้เลยนะครับ ปีนี้กำไรไหมครับ
กำไรสิไม่กำไรได้ไง
เชื่อไหมครับว่าบางท่านไม่กำไรเลย
เชื่อ
เพราะว่าไปซื้อบ้านปู
ใช่
ไปซื้อปตทสผ
ใช่ ซื้อปตทก็ไม่ขึ้น
มีมีหมดเลยใช่ไหมฮะที่พูด
มีหมดเลยลอย
ไปซื้อตัวอะไรนะ คงไม่มีใครซื้อหุ้นเรือแล้วมั้งฮะ เพราะว่า
เพิ่งซื้อ
ทำเจ็บแสบมาหลายปี
เพิ่งซื้อ P พี เอส แอล
อ่า ก็มีตัวอย่างว่าเห็นมันลงมาเยอะแล้วใช่ไหมฮะ ผมคุยกับลูกค้ามาหลายท่านเนี่ย เชื่อไหมครับว่าบางท่านเนี่ยแบบน่าเห็นใจคือไม่กำไรเลย เพราะว่า ติดบ้านปู ติดปตทสผแล้วก็ลังเลเพิ่มทุนดีไหมไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น การเลือก sector เนี่ยสำคัญ เดี๋ยวที่จะพูดให้ฟังปีหน้าเนี่ยในเดือนมกราเนี่ย เกริ่นไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าเรามองว่ามกราหุ้นจะลงนะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะเข้าซื้อ ทีนี้มาดูสไลด์นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะออกทะเลไปไกล สไลด์นี้เนี่ยผมเรียนนำเสนอวิว ทุกอย่างก็เป็นมุมมองผิดถูกก็ มาตีหัวผมได้แล้วเจอกันทุกเดือนนะครับ ตลาดเนี่ยเรามองว่าตอนนี้เนี่ยสูงเกินพื้นฐานปีนี้ไปแล้ว นะครับ แต่ยังต่ำกว่าพื้นฐานปีหน้า ทีนี้เรามาดูกันว่าพื้นฐานเรามองเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปลงในรายละเอียดนะครับ ตลาดตอนวันที่ผมทำสไลด์เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ Set Index มูลค่าปีนี้ที่เรามองเนี่ย เรามองไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง จุด นะครับ ซึ่งมันเลยขึ้นมาประมาณ สามสิบ จุดนะครับ ถามว่ามันมีเหตุผลไหมที่มันเลยขึ้นมาเดือนธันวา มี แล้วเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะครับ ประการแรกก็คือว่า ปีนี้เนี่ยถ้าท่านดู Set Index ย้อนไปนะครับ ตอนต้นปีเนี่ยอยู่เปิดปีมาเนี่ยอยู่ประมาณสักพันหกสิบใช่ไหมครับ ปีนี้เนี่ยรวยเลยนะ ขึ้นมาสามร้อยสิบจุด มันขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ท่าน ท่านซื้อ ผมไม่แน่ใจแต่ละท่านอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่า แต่ถ้าสำหรับท่านที่เป็นคนทำงานเงินเดือนเนี่ย ท่านจะรู้จัก แอล ที เอฟ ใช่ไหมครับ ที่เป็นกองทุนสำหรับการหักภาษี ถามว่ามันขึ้นมาตรงเนี้ย คือผมพูดได้เพราะว่าผมจัดสัมมนาทุกเดือนเนี่ย ผมก็ ก็คุยกันอยู่เนี่ยบอกว่าตอนขึ้นมาถึงตรงเนี้ยก็ไม่กล้าซื้อแล้วใช่ไหมครับ พันสอง เอ้ยทำไมมันขึ้นแรงขนาดนี้ พอมันลงมาห้าสิบจุด เกิดอะไรขึ้นครับ พันหนึ่งแน่เลย
ใช่ นักวิเคราะห์ชอบ
มีคนบอกเก้า
ไม่ซื้อดี
พูด
ร้อยแปดสิบ
กว่าอ่ะก็อย่างนั้นตอนนั้นผมก็บอกว่าเฮ้ย
นักวิเคราะห์ชอบพูดแบบเนี้ย
ผมไม่เชื่อนะ ผมก็มันอย่าไป bear มาก bearish bear เป็นถึง bearish นะฮะ คือในตลาดนี่มันจะมีหมีกับกระทิง นะฮะ ก็จะเป็นสงครามของสัตว์สองชนิดที่ที่อยู่กัน พอลงมาตรงนี้เนี่ย ก็กลัวแล้วบอกว่าซึ่งไม่มีท่านที่พูดอย่างนั้นไม่ได้ผิดนะฮะ
ที่พูดคือนักวิเคราะห์นะ
คือมัน
ใช่
อะไรนะครับ
คนที่พูดคือนักวิเคราะห์
นักวิเคราะห์เป็นคนบอกว่ามันจะลงไปจะ
มันบอกได้หมดเลยครับ คือผมอยู่มาสิบปีเนี่ย ผิดถูกก็โดนมาหมดละ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือต้องพูดให้ถูกมากกว่าผิด ยกตัวอย่างตอนวิกฤตเนี่ยก็ตลกมาก คืออันนี้เล่าให้ฟังขำๆ ตอนที่มันลงจาก แปดร้อย ลงมา สามร้อย เนี่ยหลายๆท่านคงอยู่ในตลาดช่วงแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ
เบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์
พอลงมา ห้าร้อย เนี่ยเราก็เชียร์ซื้อกันละ
แต่ตอนนั้นน่าซื้อหมดนะ
คือมันถูกจริงๆซื้อซื้อซื้อก็ซื้อแล้วก็รับอยู่นั่นนะฮะ
ซื้อทุกคน
รับจน มีหุ้นเยอะแยะไปหมดเลย
ช้อนหัก
ลงมา สี่ร้อย สามร้อย แต่มันยังโชคดีว่าถ้าท่านรับไปจริงๆเนี่ย ตอนนี้ก็รวย
แต่ขึ้นมา
เพราะว่าหลังจากนั้นแค่ปีเดียวเนี่ย มันก็กลับมา เจ็ดร้อย แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นพันหนึ่งนะครับ อ่ะ นี้เรามาพูดถึงอนาคตกันหน่อยว่า เอ่อ เดือนธันวาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ท่านดูแล้วมันพอมันลงมาแป๊บเดียวเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่าเดือนธันวาปีนี้คนซื้อ แอล ที เอฟ เยอะมาก เพราะไม่มีทางเลือก เนื่องจากว่าหุ้นมันไม่ลงสักทีนะครับ แล้วตอนกลางปีเนี่ย พอมัน rebound ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็บอกดีจังเลย พันสองร้อยห้าสิบ ไม่กล้าซื้อละ ลงรวดเดียวเลย ลงมาพันหนึ่ง จุดเนี้ยมีคนซื้อ แอล ที เอฟ ไปเยอะมาก แล้วมีลูกค้าหลายท่านเนี่ย
แสดงว่าเก่ง
ปีนี้รวยเพราะว่าซื้อแถวๆนี้นะครับ แต่บางท่านก็ไม่กล้าซื้อ เพราะว่าถ้าท่านจำได้เนี่ย ช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย ช่วงกลางปีเนี่ย พอมันลงมาพันหนึ่งเนี่ย ก็มีตัวเลขเก้าร้อยโผล่มาอีกแล้ว
เก้าแปดศูนย์นะเก้า
ใช่
นะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่
บางคนได้แปดร้อยกว่าจนถูก
แล้วพอมา rebound มาตรงนี้เนี่ย เราก็จะแบบ เอ๊ะ มา rebound จริงเปล่า
เออ
มันไม่ดีแน่เลย ยุโรป ยุโรป อเมริกา เยอะแยะหมดนะฮะ เพราะว่าเวลาหุ้นลงเนี่ย หนังสือพิมพ์ก็จะมีแต่ข่าวร้าย เวลาหุ้นขึ้นหนังสือพิมพ์ก็จะมีแต่ข่าวบวก
เขาไว้ให้ซื้อ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ถ้ามันร้ายจริงเหมือนแฮมเบอร์เกอร์มันก็ไม่ซื้อนะครับ ก็คงต้องเป็นหน้าที่พวกผมที่จะวิเคราะห์ว่าไอ้ร้ายเนี่ยร้ายร้ายจริงๆ หรือว่าร้ายเล่นๆนะครับ
ร้ายแล้วมันจะร้ายขนาดไหนอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมัน rebound ท่านดู phase นี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็เร็วมากนะครับ แล้วก็ช็อตสุดท้ายที่เร็วที่สุดเนี่ยก็คือตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน
ขึ้นไป
ขึ้นมาเนี่ย
ยาว
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ถึงตอนนี้เราเราเรา
เดือนนี้เนี่ย
ตอนนี้เราไม่กล้าซื้อ
นักลงทุนรายย่อยเนี่ย
รออยู่
จำเป็นต้องซื้อ แอล ที เอฟ นะครับทำให้หุ้นมันขึ้นไปเลยพื้นฐาน แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยต่างชาติซื้อทุกวัน นะครับ จากเรื่องของการเก็งกำไรมาตรการ ซึ่งผมเคยพูดไปละเอียดพอสมควรครั้งก่อนๆก็คือเรื่องของ คิว อี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีท่านใดสงสัยเนี่ยผมจะไปเร็วๆก่อน ว่ามาตรการ คิว อี ก็คือเอาเป็นว่าแบบชาวบ้านก็คือพิมพ์เงินแล้วกัน สหรัฐก็คือพิมพ์เงินเพิ่ม แล้วก็ทำให้เงินเนี่ยมันมาซื้อหุ้นกันนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ละ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยถามว่ามูลค่าพื้นฐานเนี่ยเรามองไว้เท่าไหร่ ปีหน้าเรามองไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด จุด นะครับ ซึ่งท่านดูแล้วถ้าเกิดว่าผมคำนวณถูกเนี่ยก็หมายความว่า ถ้าท่านซื้อหุ้นถือหนึ่งปีเนี่ย แม้กระทั่งราคานี้เนี่ย ท่านก็ยังมีโอกาสได้กำไร ในส่วนของปีหน้านะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อไปว่าอะไรมันจะทำให้เกิดเหตุการณ์ของปีหน้า แล้วก็กลยุทธ์สำหรับช่วงนี้เนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสถิติ ตลาดหุ้นที่ผมทำมานะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ต้องขออภัยที่ใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ามันบางทีข้อมูลมันมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วไม่ค่อยจะมีเวลาแปลเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยหมายถึงค่าเฉลี่ยของ Set Index ที่ขึ้นลงในแต่ละเดือนเนี่ยผมใช้ข้อมูล สิบ ปีที่ผ่านมานะครับกราฟนี้เนี่ยบอกท่านว่า